ให้มันได้เสียงอย่างนี้
อ๋อ
แก่งคอยเนี่ยวันที่2 3 4
ใช่
งานย้อนรอยแก่งคอยสงครามโลกนะครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตท่านปลัดคะ วันนี้ขายโรงงานไปกี่โรงงานคะ
ยังอยู่ครบ
เมื่อวาน2วันนี้2เป็น4เอาละวะคุณ
สรุปขายหรือไม่ขาย
ขายผลิตภัณฑ์
ขายผลิตภัณฑ์สิของเขาขายดี
เขาขายปูนเมื่อวานเนี่ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแค่ลองชิมลางขายปูนไปแค่2โรงงานพอ
ใช่
วันนี้ขาย4โรงงานเลย
ต้องได้เท่าตัวเลยวันนี้
ต้องได้เท่าตัวเมื่อวานนี้เขาบอกว่าลองชิมลางแกงอ่อมก่อนแต่วันนี้จะไม่กินแกงอ่อมแน่นอน
วันนี้กินแกงอะไร
วันนี้กินแกงป่าเผ็ดร้อน
โอ้โห
เพราะว่าแกงป่าเขาแบบเครื่องเดี๋ยว staff ท่านนี้ลงไปไวมาก
staff นี่ warp เก่งนะฮะ staff
ลงไปเก่งมาก
warp เก่งมาก
ได้มาก
นะ
แกงคอยสู้ๆใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูว่าจำได้พี่อาขาวว่าเรานัดทีมแก่งคอยไว้อยู่ท่านหนึ่งแต่หนูว่ายังไม่เห็น2 วันแล้วนะ
แม่จินใช่ไหม
แม่จิน
แม่ข้างหลังนี่เขาพร้อมกว่าเรานะ
พี่คะถ้าพี่เจอพี่จะส่งสัญญาณ ซอ
คิม
ซอคิม ใจคิม ใจคิม นะ นี่ ใจคิมมา
พกมาหนักเหมือนกัน
คุณขาดิฉันไม่ได้อะไรนะ
ครับ
คุณแม่หนูขอคุณแม่ขาคุณแม่คิมขาคุณแม่หนูขอมือนิดนึงคุณแม่คิมหนูขอมือคุณอาขาดูมือคุณแม่สิแหวนคุณแม่สวยสวยแหวนเพชรแบบว่าระยิบระยับตามากเลย
สุดยอด
รับได้เอียก่อน
โอ้คุณแม่มีแต่เอียให้ด้วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
แม่หนูก็อยู่ใกล้ๆนะเนี่ย เมื่อร้องได้แค่นี้แหละค่ะ
แล้วเสียงเพลงนี้ขยันร้องด้วยนะเรา
ไม่ เดี๋ยว
ไม่ใช่อะไรนะที่คุยพูดเดี๋ยวให้เขาเตรียม
รอทีม
สตาฟให้เตรียมของก่อน
แม่คิมอ่ะให้ตะเกียร์ลงมาแล้ว
จ้ะ
ปอดีกว่า เรามาคุยกับปอใหญ่ดีกว่าเพราะว่าปอใหญ่
ปอพกมาหรือเปล่า
ปอใหญ่เขาขายปูนดีมา2 วันแล้ว4โรงงานแล้ว วันจันทร์ลงปูนวันนี้เราขายได้18 ล้านตัน
เดี๋ยวขายหัวรถจักรต่อ
อะไรนะคะ
ขายหัวรถจักรแก่งคอย
ขายหัวรถจักรแก่งคอยต่อ เก็บเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ ขายให้หมด ขายให้หมดแต่เรายังไม่ขายตัวท่านปอใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรารอทีมพร้อม
ตอนนี้พร้อมแล้วครับผมนะฮะวันนี้นะครับอำเภอแก่งคอยนะครับส่งผู้เข้าประกวดก็คือคุณอนุสรณ์ทองสุขครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลชำผักแพวครับผมมาพร้อมกับทีมแดนเซอร์แก่งคอยรวมใจและบทเพลงเจ้าตากครับผมเสียงปรบมือกับแก่งคอย
โอมสิกโน ราชา